ผมเคยเจอมาแล้วนะ
ครับ
ผมเนี่ย ประสบการณ์เลยบอกคุณนัทเลยนะครับ
ครับ
ผมเนี่ย
เป็นไงครับ
เล่น Gold Future ไว้เนี่ยนะครับเราเล่น
<clears throat>
short ไว้ในช่วงนั้นยังไม่ผ่าน สามพันห้าร้อย นะครับ
ครับ
ผมซื้อ short ไว้เนี่ยประมาณเนี่ยสองร้อยสัญญานะครับ ตอนช่วงกลางวันปิดตลาดตอนเย็นนะครับ
ครับ
เปิดตลาดตอนกลางคืนมาหนึ่งทุ่มนะครับ ยังไม่ได้ตั้งขายอะไรเลยเชื่อไหมคุณนัทเปิดมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมบวกสองร้อย point มันลงมาเนี่ยร้อยเหรียญคุณนัท
อื้อฮือ
แล้วผมเล่นสถานะ
โอ้โฮ
short อยู่ตอนนั้น จำไม่ผิดวันนั้นเนี่ยเปิดพอร์ตมาวันนั้นน่ะนะครับ
ยอดเลย
น่าจะอยู่ประมาณสักล้านสองมั้งในวันนั้นนะฮะ
ปึ๊ดเลยเขียวปึ๊ด ครับ
<coughs> ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ไม่ต้องซื้อ ขายอย่างเดียว ขายจะขายอย่างเดียวกดขายอย่างเดียว
<chuckles>
ขายอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือ โชคลาภวาสนาเหมือนกันนะครับ นะถ้าเทพเจ้ากวนอูดลบันดาลเนี่ยท่านจะ สถิตนะครับ อยู่ด้านหลังผมอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็นับถือมาประมาณเนี่ยถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่วัยรุ่นนี่ก็ประมาณสักยี่สิบปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ศรัทธาผมเองก็เป็นคนศรัทธาเทพเจ้ากวนอูเทรดเดอร์นะครับ วันนี้ก็เลยให้เกียรติท่านมาตั้งเป็นเพจกวนอูเทรดเดอร์